อะไรนะ
ครับ วันนี้เราเซอร์ไพรส์นะครับใครที่ยังเป็นแฟนเหนียวแน่น มาติดตาม คุณแม่ปิ่นและก็สามเจ้า วันนี้จะมาเดินช้อปปิ้ง จะมาแอบซื้อของนิดหน่อยไปกินกันคืนนี้ <laughs> คุณปิ่นจ้า
เดี๋ยวจะซื้อแก้วไปให้เจ้านายชงอะไรดื่มตอนก่อนนอนค่ะ
ที่นู่น
ใช่ อืม จริงๆควรเป็นแก้วพลาสติก
มาละสามคนนี้ โอ้โห บอสโซ อ้าวหยิบอะไรหยิบไปนะ
กลับหลัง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 
ให้คิดถึงที่นู่นด้วยเออ
เทิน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 ไม่ไม่เทิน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 
เออ
เทินเทินเอาลง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอเจ็บไอเจ็บ
โน
ตอนนี้มีเด็กไทยกำลังตุนอาหารนะฮะ ตุนอาหาร หลากหลายกำลัง
ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะเวลาอยู่ที่โรงเรียนประจำที่ที่นู่นตอนช่วงดึกนี่ราคามันสูงมาก กระป๋องหนึ่งของพวกคัพนูโดลธรรมดาเนี่ย
มันเล็กมากเลย
ราคามันจะขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบปอนด์
สิบปอนด์ถ้าเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้า ห้า
เท่าไหร่ครับ อ้าวอันนี้ตกเลข
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
สิบปอนด์
ห้าร้อยกว่า
คูณห้าสิบอ่า
ห้าร้อย
จากกระป๋องนี้ไม่เท่าไหร่ในเมืองไทยนะครับไปอยู่นู่นนะประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท
ถ้าอุ่นไม่หาไม่เจออันที่ ไม่ไม่
อ้าวหยิบไปเลย
ปลามันไม่มี
ไม่ทราบว่า
มันเล็กโอ้ยตกตก
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เด็กคนนี้ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมาอยู่ในนี้
ปลามันไม่มี
ถ้าบาลานซ์อยู่นะ
ใช่
แต่มันไอ้นี่มากเลยนะ
ไม่เป็นไรผมเอาไปหาเพื่อน
มันไม่คุ้มเลยนะ ขนาดนี้ลงมาลงมาเดี๋ยวแป๊บนึงลงมา อ๋อนั่นไง ตัวติโก้ไปไหน เฮ้ยบุตรมาเลย เอา
เดินไปเก็บขนมไปเรื่อย
เออ
ไอ้ยอย่าอย่าไม่เอาอย่าอย่าบ้าดิ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมา หยิบไปหยิบไปหมดด้วยหยิบไป เอาไปเอาไอติมไป
ไปไปไปหยิบมาแล้ว
เอาเหรอ ป๊อกกี้เอาบ้างนะ
One
นะ
One hour seven years Parma ham.
อ่ะหยิบเลย
หยุดนะ
เดี๋ยวก็หมูดเลยนะไปที่โน่น
หยิบเองเอาไปหยิบให้หยิบให้น้องสิ
ไม่ที่เราช่วยมาแล้ว ทำอะไรดี แล้วก็จบแล้วตอนนี้เพราะว่าเราใส่ใส่อะไรก็ได้ไปละ
อ๋อน่าจะเอา ได้ใช่ป่ะ ไม่งั้นนะ เผ็ดหรือไม่เผ็ด
ตอนนี้คุณแม่กำลัง ช่วยคุณลูกในการยังไม่จบกับบะหมี่กึ่ง เพราะว่า บะหมี่กึ่งนั้นสำคัญมาก ในช่วงยามคับขันถึงแม้ว่าโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนดีอาหารการกินดีแต่ช่วงหลังสี่ทุ่มขึ้นไปแล้วนรกมาเยือน ใช่ไหมครับ
จุก
คุณแม่ก็ยังค้นหา แต่อันนี้ลักษณะไม่ได้หาของให้ลูกทานละ
หาให้ลูก
ลักษณะหาของให้กินหลังเที่ยงคืนในวันนี้
ของแม่หาแล้ว
วันนี้ก็จะสั่งอะไรหน่อยดีกว่าวันนี้ฉลองหน่อย
เดี๋ยวไปดูสวนญี่ปุ่น
เพราะพ่อได้หยุดงานสองวัน
อืม
อ่าไปดูของนั้น ฮัชชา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 
มา
ได้เจอตัวเอง ในกระจก ตกใจเมื่อกี้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เฮ้ยใคร
ว่า น่ากลัวมากห่วงไม่ห่วง ชีสนะชีส
โอเค มาเลือกกันต่อ
ชีส อ่า
เลือกสินคงสินค้ากันอยู่สนุกสนานมาก
เอาอะไร
ชีสไหม
ไม่เป็นไรให้แม่ได้แล้ว
เอ่อ
ลักษณะไปเหมือนจะหาของกิน อยู่กันประมาณ หลายปีเลยทีเดียว
ไปขายเพื่อน
อะไรนะ
เอาไปขายเพื่อน
เป็น businessman ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ กลับ
ห่อ ห่อละสิบปอนด์
ห่อละห้าร้อย เออ เอ้ายังไม่จบ เราเช็คบิลแล้วเหรอเจ้านายเขาเช็คบิลแล้ว
เอาเหรอโอเคจบ
จบนะ
อืม แม่กำลังคิดเผื่อกลัวลูกผอมไง
คืนนี้กินอะไร
อีแม่ก็เป็นห่วงกลัวลูกผอม
อืม สาหร่ายไหมคะ สาหร่ายเอาไหม อืม อ้าวนายครับ นายเหนื่อยมากอะพูดจริง
เจ้านายวันนี้ชวนวันนี้เจ้านายค่อนข้างเหนื่อยนะครับเพราะว่าทำภารกิจตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า นะครับทำหลายอย่างคุณแม่ก็เพลียๆเพราะไปออกกำลังกายปิลาติส
เจ้าแม่เหนื่อยมาก
ใช่แม่เนี่ยนะเจ้าพ่อเจ้าพ่อนี่ก็ไปเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตมาเมื่อสักครู่นี้ ก็เพลียเหมือนกันดูหน้าเลยเพลียเพลียทุกวันอ่ะ
อืม
อืมแล้วมาเฮ้ยนี่น่ากินนะ
อันไหน
มันมีแล้วไม่รู้ ยู เอฟ โอ นี่
อ๋ออันที่เจชอบมันเป็นไข่ปลาไง
อ๋อเหรอ
อือฮะ เดี๋ยวนะ
หน้าตามันแปลกๆดีว่ะ
เอาสิอ่ะหยิบ ยามดึกมันสำคัญมาก อ๋อเหรอ อันนี้ป้าปาชอบ
ยังไม่จบนะฮะ ไอ้ขุนไอ้ขุนขมุดหายไปแล้ว อ๋อเสียงมาละ
มามีอ่ะ
อยู่แถวเนี้ย
มี
ขุน ผมใส่เสื้อตัวเดิมมาสามวันแล้ว
เอ่มเดี๋ยวแม่
มันมีเสื้อใหม่อ่ะ
ต้องไปเอา
โอเคนะครับทุกคนนะครับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะเราจบเท่านี้ผมต้องเดี๋ยวไปเช็คบิลจ่ายเงินให้พวกเขาก่อนนะครับไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก่อนขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวมาไลฟ์เล่นๆใหม่นะลาก่อนสวัสดี